ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมา นำเสนอนะคะ แปไม้สักเก่านะคะ ลูกค้านะคะ แปไม้สักเก่ายาวๆเลยนะคะ17 ศอกนะคะ12 ศอก 11 ศอกก็มีหมดนะคะ มี17 ศอกเมื่อกี้เพิ่งล้มมานะคะ ลูกค้าพอดีนิชาจะเก็บร้านนะคะ เนาะเลยล้มมาหมดเลยแต่ว่าสวยนะคะเห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แปไม้สักนะคะ มีหน้าสองนะคะ หน้าสองล็อกนี้จะเป็นหน้าสองทั้งหมดนะคะ หน้าสองแล้วก็มามีหน้าสามนะคะ ลูกค้าหน้าสามแล้วก็มีหน้าสี่นะคะ อันนี้นิชาจะขาย เหมา ราคาเดียวกันเลยนะคะ จัดไปแค่ศอกละ20 บาทนะคะ ลูกค้านะ มาจัดโปรศอกละ20 บาทไม้สักกันนะคะ งานถ้าตรงกับสายงานท่านใดก็ทักนิชามาได้นะคะ ไม้สักหน้าสองหน้าสามหน้าสี่นะคะ ยาวๆเลยนะคะ ยาวอยู่ที่17 ศอก8 ศอก 7 ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ สักเก่าสวยๆเลยนะคะ หน้าเต็มเลยนะคะ ไม่มีการแบบ แหว่งหรือว่า แตกเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะ เต็มๆทุก ตัวเลยนะคะ เรียกว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ ทั้งหมดอะ แปทั้งหมดของเราจะมีอยู่530 ศอกนะคะ ทั้งหมดนะคะ530 ศอกนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่57 ตัวนะคะ ลูกค้า57 ตัว530 ศอกนะคะ เป็นเงินอยู่ที่ 10,600นะคะ อันนี้นิชาลดพิเศษอีกต่างหากนะคะ จากศอกละ20นะคะ เป็นเงิน 10,600ลดกันอีก เหลือไปเลยนะคะ10,000เดียวนะคะ ลูกค้า จัดไป 10,000นะคะ ชุดนี้นะคะ10,000 10,000ไม่ขายแล้วกันอะไม่ขายอีกแล้ว จัดโปรไปอีก จัดโปรกันไปอีกนะคะ 9,000พออะนะคะ สักหน้าสองนะคะ ยาวๆเลยนะคะ57 ตัวนิชาขาย 9,000นะคะ ลูกค้าอะมา 9,000จัดไปเลยนะคะ 9,000นะคะสองตรงนี้นะคะ มีเนี่ยอันนี้หนึ่งตรงนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ที่ล้มนี่นะคะ นี่นะคะ มาตรงนี้เลย ส่วนตรงกลางนี่จะเป็น ไม้ รวมนะคะ ลูกค้าจะเป็น ประดู่มะค่าเต็งนะคะ ชุดกลางจะเป็นไม้รวมนะคะ2 ศอก3 หน้าสองหน้าสามนะคะ ลูกค้า ขายไปก็เบอร์ไปแล้วลูกค้า นะคะ ชุดนี้นิชาจะแถมนะ อ่ะ มาจัดแถมกัน นี่นะคะสามตรงนี้นะคะ เป็นเงิน 9,000 บาทอ่ะ จัดได้จัดเลยนะคะ ไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ราคานี้นิชาไม่รวมส่งนะคะ มาจัดไม้สักสวยๆกันเลยนะคะ ไม้แปรนะคะ สวยงามเลยนะคะ ท่านใดได้ไปก็โอ้โห สบายเลยนะคะ โอเค สนใจก็ทักมานะคะ ลูกค้าเนาะ 0640071199 นะคะ พิกัดร้านนิชาอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ลูกค้านะคะ